กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ่อครับบ่าวบุญสาละวันนะพี่น้องเด้อเนาะ บ่าวบุญสาละวันปิ่งไก่นะปงพี่น้องเอ้ยเนาะ เราข้าวเมืองคงลำวงกับสาละวันพี่น้องเอ้ย <laughs> พบพ่อกับบ่าวบุญวันนี้พี่น้องเนาะ พร้อมหมวกอีเทิงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าโถพี่น้องของฝากจากขอนแก่นพี่น้องเนาะ ของฝากจากลุงจันทร์เนาะหรือว่าบ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ย อ่าพอได้ใส่ อยู่ไห้อยู่นาเนาะกันแสงแดดเจิดจ้าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เริ่มแดดแก่ออกมาแล้วพี่น้องเนาะ อ่าใกล้สิวัดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูแดดเนาะ อ่า เข้าสู่ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีกได้จังหน่อยพี่น้องเนาะบ่เกินเดือนนี่ได้ได้เกี่ยวได้พี่น้องเขาก็เนาะ เริ่มพ่อเมาแล้วได้พี่น้อง เข้าหน้าบาบุญกันเนาะ ฮะ <laughs> พอๆกับตอนเช้าๆมาทาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ หนองปลาตอนนี้พี่น้องเนาะบ่าวบุญกำลัง อ่าเกลือปลาเนาะ เกลือปลายามเช้าๆเนาะเกลือปลาแล้วเราก็จะเกลือกบพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทงไห้ทงนาเช้าไห้เช้านาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยามเช้าๆอากาศค่อนข้างจะดีแน่นะพี่น้องเนาะ มาพร้อมหมวยเถิกพี่น้องเอ้ย ทางลุงจันทร์เพิ่น ซื้อมาฝากเนาะ ทางฝากทั้งพอเพิ่นแน่เนาะ แล้วก็ทั้งบ่าวบุญแน่พี่น้องเนาะฝากน้องเคยครับพอเพิ่นเนาะ ใส่น้ำกันลูกเคยกับพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า กราบทักทายสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ทั้งพุ่นทั้งฝั่งไทยต่างประเทศอากาศ เป็นยังไงพี่น้องฝนตกคือกันอยู่บ่หรือว่าแดดคือกันอยู่บ่พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าส่วนบุญนี่เนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ ให้การติดตาม กันมาตลอดเป็นอย่างดีเพียงเนาะ ติดตามกันมาเป็นอย่างดีเลย พี่น้องกันตลอดมากแต่ว่าบุญตั้งช่อง YouTube มาเนาะก็มี อ่าคอมเมนต์ดีๆเนาะแล้วก็ความรู้สึกดีๆแล้วก็กำลังกำลัง กำลังใจดีๆพี่น้องเลยเนาะ เออบุญกะ ดีมุกดีใจหลายพี่น้องเลยเนาะ <laughs> กะหมูมีหยังหลายเป็นสิ่งตอบแทนกะบุญกะมีแต่ถ่ายคลิปเนาะ แชร์คลิปดีๆบรรยากาศทงไฮทงหน้าเบิ่งพี่น้องเลยเนาะแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ ภาคไปมืดนิดนึงกับสั้นๆนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อบุญกับบริษัทแม่กันสั้นเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทงไฮทงหน้า นี่เนาะ เขากะ งามอยู่พี่น้องเนาะ นี่เนาะ กำลังเป็นน้ำนมตอนนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นน้ำนมเนาะ แต่หลายหมองหลายบอนเนาะก็ เริ่มจักตอกได้พี่น้องเนาะตอกมัดเข่ามัดก้าพี่น้องเอ้ยผู้ ทางหน้าบาบุญก็มีอยู่ ก็ไม้ไผ่บ้านเนาะ อยากเห็ดตอกกะจักตอกกะไปตัดเอาพี่น้องเอ้ย อ่า นี่แหละชีวิตประจำวันของบ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเนาะป้าลุงอาอา หมู่เพื่อน มีแต่ถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องชมเนาะ ถ้าถ่ายบ่จบบ่งามผิดพลาดประการใด บ่าวบุญเองนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอโทษขออภัย เป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สองสามมื้อมาเนี่ยบ่าวบุญก็ การออกการจ้าบ่ค่อยแข็งแรงปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่า สุขภาพพี่น้องเนาะบ่าวบุญก็บ่ค่อย ปานใดช่วงนี้ เอ่อเป็นไข้ของสองสามมื้อเนาะเป็นไข้ เป็นไข้แล้วก็ เจ็บท้องนำพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบ บ่ค่อย พอติดขัดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลาย บอนเพิ่นใส่เบ็ดกบได้ดิพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่เบ็ดกบพอได้อยู่ช่วงนี้เพิ่นว่าเนาะยามแดด อืม จักมื้อก่อนพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญก็สิลองใส่เบ็ดกบให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ อ่า วิถีชีวิตเนาะ แบบพอเพียง ก็บ่มีหยังหลายอยู่ไร่อยู่นากับพี่น้องก็มีแต่เสียงนกแจ้วแจ้วนี่แหละเนาะ ตอบแสงแดดตอบ อ่า ทงไร่ทงนา ยามแดดออกมาเสียงนกกา แจ้นแว่นห้องแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย มานี่พาพี่พี่น้องเบิ่งน้องกบก่อนพี่น้องเอ้ย ทางลุงจันทร์เพิ่นก็โอ้ย ความเป็นห่วงหลายกับว่าเนาะน้องกบ ยังอยู่บ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะ ใช่โอ้น้ำบกหลายเลยพี่น้องเอ้ย ป้าผักตบ หอยว่าวเนาะ แตกออกไว้เลยพี่น้องเนาะมาปล่อยบ่หลายปานนี้ <laughs> มานี่เต็มหนองเลย มีทั้งกบมีทั้งปลาเด้พี่น้องไอ้บ้านน้องเผาจันทร์บัดนี้เนาะ เพราะว่า ได้จากการถือโต้งเนาะ บ่าวบุญกะเอามาปล่อยนี่น้ำแน่ ปล่อยไว้นี่น้ำนี่ แล้วก็สิเริ่ม ขุดน้ำพักแน่พี่น้องเนาะเสียดน้ำพักใหม่ ขุดลือลือใหม่หมดเลย ปลูกป่ะนี่เพราะว่ายาม นี่เขาต้องปลูกผักมันใกล้สิเบิดฤดูฝนแล้วเนาะ ปลูกผักกาดมันงามซ้ำไปเลย ปิดซุมื้อ กินซุมื้อ แต่ผักบัวนี่บ่ค่อยงามปานใด มีทั้งกบทั้งปลาอยู่ในหนองเดียวกันพี่น้องเอ้ย อืมทางปลาเถามาเกลือแล้ว ปลาเข็งก็มีพี่น้องปลาเข็งปลาคอ ปลาดุก มาปล่อยรวมมีเลย เพื่อน้ำน้ำบก ช่วงนั้นพอได้กิน โอ้เพิ่นรอดเขานี่เบิดเพราะปลาเนาะ น้ำบกช่วงมาได้อยู่บ่ มาพี่น้องตัดภาพมาบรรยากาศ <laughs> มาอยู่ขอกไก่ขอกห่านพี่น้องเอ้ย ป้าเนาะทางพ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ด อ่าบอด ไก่ไข่แล้วนี่เนาะ เฮ็ดห้างไก่พี่น้องเอ้ย โอ้เด็ดคักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮ็ดด้วยไม้ เฮ็ดด้วยไม้ไผ่บ้านเนาะ ด้วยไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยโอ้งามงามงามพี่น้องเนาะ อ่าเฮ็ดคักอยู่ได้เนาะ สามอันพี่น้องเอ้ย แบบ แบบฟังเนาะพี่น้องฟังรัก ฟังลงดินแล้วก็ ตั้งนี่เลย มันเอา ฟางเอายางมาใส่เนาะ ตั้งเป็นไข่พี่น้องเอ้ย เอา เนาะ อืมคักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไป ช่วงนี้ค้างไว้เนาะเพราะว่า ถ้าปล่อยไปกับมันออกมากินข้าวเนาะ ไปตอดห่วงเขาห่วงน้ำ ห้องบัดคืนพี่น้องห่านเนาะ ทาง เอฟ ซี หลายผู้หลายคนกันแนะนำพี่น้องหาครูมาอีกเด้อว่าซั่นเนาะ อ่า มีตัวแม่นำได้พี่น้องตัวผู้ตัวนี้เนาะ ตัวแม่ตัวหนึ่งพี่น้องเลย ความจริงมีสามตัวเนาะอีกอ่าตัวหนึ่งนะเพิ่นมีทั้งพี่น้องยืมไปเนาะยืมไป อ่าผสมพันธุ์เนาะตัวผู้เนาะ พี่น้องเลย เกลือเพิ่นก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะเกลือด้วยข้าวเปลือกเนาะพี่น้องเนาะ เกลือด้วยข้าวเปลือก ไก่ห่าน กิน กินแล้วก็ไข่เด้อ <laughs> พี่น้องเลย บรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้องเนาะ อึ๊บ โอ้ ปีนเทิงผู้เก่งแท้ไก่เนาะ จะบินได้นี่เนาะ <laughs> อ่าบ่ต้องออกบ่ต้องออก เห็นในหันแหละพี่น้องเลย ผักหอม อ่าวนถอนหากถอนรากเลยเนาะถอนเหงาเลยเพราะว่า อ่าสิได้ปลูกใหม่แล้วเนาะผักบัวกะ ถอนหากออกเลยเวลาเราเก็บ ไปใส่จุใส่แจวบ่ใส่หันใส่นี่เราก็ ลกเลยพี่น้องเลย พอบุญสิปลูกใหม่แล้ว ทางทะเลขุดน้ำพักซ้ำพี่น้องมือหน้าก่อน อ่ามือนี้ ไว้พี่น้องบุญก็รู้สึกเพลียๆร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ฟังเบิ่งประมาณนี้ แหละ ฟังเบิ่งฝนนำแน่เนาะ แต่ว่า แดดอีก สามสี่มื้อนี่ก็สิเริ่มปฏิบัติการเนาะเฮ็ดน้ำพักปลูกหันปลูกนี่อะไรพี่น้องเอ้ย โดยเข้ากับป้าสุก ทั่วไฮ่ทั่วหน้าเลยพี่น้องเอ้ยป้า เกี่ยวแทบบ่ทันถ้าว่ามันสุกมาบัดเดียวนี่ เนาะ ไปพาพี่พาน้องไปเลาะทงไงจักหน่อย พี่สุกแทนนี่เบิดเลย พร้อมกันเบิดเลยได้พี่น้องว้าว เหลืองหมดที่ ถ้ามันสุกมาเนี่ย แดดคักแดดแน่เลยพี่น้องเอ้ยคักคักคักแบบนี้เนาะ ไปมาสะดวกสบายแต่บาดนี่ นี่เป็นข้าวกลาง เนาะ ข้าวกลางธนาข้าวดอ ข้าวดอ ข้าวกลาง หน้าหายใหญ่ละข้าวงั้น หน้าหายใหญ่ปีนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลุบปีนี้ เพราะว่ายังน้ำท่วมแน่แล้วก็ หญ้าหลายแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเห็นเขาหลายปีนี้ หน้าหายใหญ่แต่ว่าได้หน้าหายใหญ่นี่โอ้ปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ เฉพาะไฮเดียวสองไฮสองไฮใหญ่นี่พี่น้องได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบกระสอบพี่น้องเอ้ย เฉพาะไฮใหญ่เนาะ ก็ได้อยู่ลาวปีหนึ่งก็ตกอยู่ ประมาณร้อยกว่ากระสอบพี่น้องเอ้ย ร้อยสี่ร้อยห้ากระสอบ แต่ละปีกะ แต่บ่ฮู้ปีนี้สิได้ คือทุกปีหรือบ่ เดี๋ยวผมจะอัปเดตพี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้ให้นี่สุกไปได้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทิศนาทิศทื่อนี่เกี่ยวได้นี่ หางหญ้าที่หลายครับ ให้ แถวตอนแถวตรง พี่น้องเอ้ย บัวทั้งภาคอีสานเนาะ หลายหม่องหลายบอนเกี่ยวกันละบ่เก็บเกี่ยวข้าวน้ำซ้ำปลากันละบ่ เนาะ ทางหน้าบุญก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สมอยทางตอนเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มแห้ง ปลาขอนก็เริ่มสีมีแล้วบาด <laughs> เนาะ สมอย ตรงเฮา ตรงแห้งเลยบาด มีน้ำ อึ๊บ เริ่มปลาซิวคอน ดินดาวๆแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีปูมีปลา แห้งกระเติน มียังมียัง ยังในกอไผ่ น้ำไหล น้ำเริ่มคอนหอยก็เริ่มไต พี่น้องเอ้ย หอยจะตาย ล้างผักก่อน ไปพี่น้องบาทนี่ ไปวุ่นก็สิคืน ไปหากินอยู่กินก่อนบาทนี่เนาะทางเป็นตุ้ยบ่ฮู้มันเฮ็ดหยังกินอยู่เทิงพู้ ไปชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่บ่ทิ้งบ่ปะ ผู้ข้า ช่องน้อยๆผู้หนึ่ง ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา บ่ทิ้งบ่ปะกันพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณกะบ่มีหยังที่ตอบแทนพี่น้องอะไรขอให้พี่น้อง อวยพรเนาะจาก หนุ่มชาวนาผู้นี้เนาะพี่น้องเอ้ย ให้ทุกคนก็มีแต่ความสุขเนาะความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ด ธุรกิจการงานหยังขอให้ รุ่งเรือง ตลอด กาล ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังกันเนาะ ค้าขายบ่ง่ายมือ ซื้อได้ขายมานกำไร เงินทองไหลมาเทมาเด้อทุกคนเด้อ ไปบ้านนี้บุญก็สิได้ เรากันเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จากนั้นก็ออกไปเวียกไปงาน นำลุงจันทร์บาทนี้เนาะ เพราะว่าปกติก็ไปนำบาบุญบันป่า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ไป นำลุงลุงจันทร์ละบาทนี้เนาะ เพิ่นก็สิไปหาอัปเดตทางเฮือนสร้างเอบ่หรือว่าทางใดแน่พี่น้องที่เขตเพิ่นรับผิดชอบอยู่เนาะ เพิ่นก็ห่างหายไปโดนแล้วไปไทยก็หลายหลายมื้อเนาะเช้ากว่ามื้อพี่น้องเอ้ย ก็ไปหาไปชมนำกันว่าเพิ่นสิไปทางใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญก็สิได้ขอติดตามเพิ่นไปนำกันเนาะ มีหยังก็ซอยเหลือกันพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนกับโอ้อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ยทั้ง ลุงจันทร์เพิ่นกา อ่าซื้อหมูกระทะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเลี้ยงอยู่ในเฮือนซ่านเพิ่นนั่นแหละเนาะในครอบครัว เพิ่นกา เลี้ยงทางเนาะทางญาติพี่น้องแม่น้องเชอเนาะ ทางแม่ปุ้งหรือว่าน้องนิวเพิ่นก็ขึ้นไปกินนำกันเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ถ่ายคลิปลงอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอัพอัปโหลดลงในมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งลุงหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็นะ ห่างหายไปหลายมื้อในครอบครัวเพิ่นก็ มาเลี้ยงในครอบครัวเนาะแม่น้องเชอ แล้วว่าน้องเชอโอ้ม่วนคักน้องเชอกันเนาะ เห็นหมู่คู่มาเฮือนมาซาน ตัดภาพมาทางนี้กับพี่น้องกันเนาะสวนมะพริกมีตู้ทวดเฮา อ่ายัง ออกคือเก่าอยู่พี่น้องกันเนาะ เอ๊ะเนาะ พอได้เก็บปิดกินแต่ละมื้อพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่ต้องซื้อ พี่น้องก็หมักนงหมักน็อต หรือว่าหมักสวรส พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย สุกลายอยู่ได้นี่เนาะ ทูนต้นอยู่เนาะ พริกผักพาย นี่แหละพี่น้องเนาะอ่า สมบัติหรือว่า วิถีชีวิตแบบพอเพียงที่ว่ามีตู้เขาเพิ่นจากไปเนาะ เพิ่นก็ได้บอกกับลูกกับหลานไว้เออรักษาไว้เด้อสวนพอได้อยู่ กลุ่มกินชุมเจ้าแหล้วเนาะพอได้บ่ต้องซื้อ เพิ่นก็บอกไว้ฝากไว้พี่น้องเนาะต้องมีตู้ทวดเพิ่นก็ ก็รักษาไว้อยู่พี่น้องเนาะ ก็นี่แหละไว้ต่างหน้าโดยความคิดฮอดคิดถึงเพิ่นกะลูกหลานกันเนาะพอได้เบิ่งสวนนี่แหละไว้ต่างหน้าพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นอยู่เนี่ยโอ้ บ่ได้ไปไสพี่น้องเพิ่นก็มุกมั่วอยู่ในสวนล้านนี่แหละ ลกหญ้าลกหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาผ้าข่อยแบกกินมาจากนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแบกกินกับผ้าพี่น้อง โอ้ แม่นบ่เนาะบาทนี่ ของผ้าข่อย กำลังแตกออกแล้วนี่ อืม แม่มากินของข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่กลมกอกน้ำก็ต้องเอา <laughs> คุมไว้เพราะว่าสวนเนาะยังบ่ดีพี่น้องสวนของบุญยังบ่ได้เฮ็ดดีเนาะ อ่า เก็บผักอีตูก่อนพี่น้องเอ้ย ผักอีตูไปให้แม่น้องนิวก่อน ผู้มันเฮ็ดหยังกิน บรรยากาศยามเช้าคักหลายได้พี่น้องเอ้ยอยู่ทงไร่ทงนานี่เนาะ โอ้หลายผู้หลายคน เอฟ ซี เพิ่นกะเนาะ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยอิสาบาบุญเด้อยู่แบบนี้เนาะ อ่าเพราะว่าอยู่ทางพุ่นน่ะบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ อยู่กับทงไร่ทงนาปล่อยปูปล่อยปลาอยู่ไร่อยู่นาทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย โอ้ยคักหลายว่าซั่นเนาะอิสาบาบุญเด้อยากอยู่แบบนี้ว่าซั่นเนาะ โดย <laughs> อ่ะ พี่น้องเนาะจังได้กะเบิ่งก็จะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันแหละเนาะที่เพิ่นอยาก อยากเบิ่งอยากชมอยากเห็นพี่น้องเอาบรรยากาศทงไร่ทงนาเนาะ อ่า ถ้าว่าบ่บุญถ่ายเรื่อยถ่ายลาก็จะพอ เบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเบื่อกันก็คอมเมนต์มาบุญเข้ามาก็ได้พี่น้องเนาะ ถ่ายอย่างอื่นเบิ่งแนวสั่นสิเนาะก็บอกกันได้พี่น้องบุญก็พร้อมไปสิปรับปรุงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โดยพี่น้องเลยเนาะ <laughs> อ่า ไปซะพี่น้องเลย เอาผักเอาหญ้าไปให้แม่ปุ้งก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางนี้จังแม่ยังลุกคั่วๆอยู่ บ่ อีกุ้งมีหยังอีกบัดนี้เนาะ
นะมันมาให้คืนนี่
คอยได้เก็บผักหอมผักอีตู่มาให้ใส่หยังสบายนี่
อย่างพักเล็ก
ที่ว่าสิป่นกบสิดอก มาหยังอันนี้
อ๋อ บ่จักจักมีหยังเพิ่นเอาชื่อมาให้นี่นะ
โอ้ที่ลูกชายซื้อมาเลี้ยงเมื่อคืนนี่บ่
อืม
โอ้แม่ตุ้ยเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยแบ่งลงมาให้กินอยู่หน้าพี่บาทนี่
นะจะกินเป็นบ่เป็น
ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเนาะมันค่ำมันมืดแหละ ไปมายากพี่น้องเอ้ย ทางพ่อกับแม่เพิ่นบ่ได้ขึ้นไปว่าซั่นเนาะ เพิ่นเลยแบ่งลงมาให้แม่เพิ่นกินอยู่หน้าพี่พี่น้องเอ้ยมันกำลังอุ่นตอนนี้ ชิ้นดาดหรือว่าสุกี้พี่น้องเอ้ย ทางแม่ปุ้งเพิ่น เอามาให้แม่ตุ้ยกินกับพ่อแขกอยู่นะ เอาแม่ตุ้ย
อืม
<laughs> สบายดีเด้อแม่ตุ้ยเด้อเนาะ
<laughs> สบายดี
โอ้ย
อืมอืม
ตื่นสามารถมันก็เฮ็ดก็เฮ็ดกินพี่น้องแต่เช้าๆอยู่ครัวอยู่เนาะ
อ่าตักออกไปให้พ่อแค่กินพุ่น
ไปไปโดยโดยอ่ะ ไปกะโอเคพี่น้องเอ้ยนะบุญกะได้ อัดคลิปเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเช้าๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนาะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา แบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บผักเก็บหญ้าเลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่แหละพี่น้องเอ้ยโดย <laughs> ไปพี่น้องไปตอนนี้กับบุญจะได้จบคลิปเพียงส่วนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบัดสุขุสุขคนเด้อ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนพี่น้องเนาะไปก่อนบ๊ายบาย